ใช่แกทำเพื่อทุกคนเลย ก็เหมือนเรื่องแดนเซอร์ที่แม่แซมเล่าให้ฟังแหละ เด็กมาอยู่ค่ายเด็กยังไม่พร้อมเลยเพราะเด็กต้องซ้อมวงใหญ่ แต่แกก็ไม่เป็นไรเด็กมันต้องกินต้องใช้ก็เอาเขาอะมา พาเขาออกงาน ก่อนที่จะดราม่าเราต้องมองย้อนกลับไปดูว่าที่ผ่านมา เด็กๆเราลูกเรามีผลงานอะไร ทำอะไรออกคอนเสิร์ตบ่อยหรือยัง เมื่อเปรียบเทียบกับพี่ๆ พี่ๆเนาะเนาะ ส่งแชร์ เข้ามาตอนใหม่ๆใช่ไหม อ่ะยัง ไหน อ่ะยังไม่มีผลงาน เพลงก็ยังไม่ออกรายได้ก็ไม่มีแต่ละคนออกกัน แซมกับก้องวายุ นอนเหงาออฟฟิศ นางก็ไม่เห็นดราม่าอะไรเลย มีแต่บอกว่างานนี้หนูได้ไปใส่ชุดนี้ได้ไหมคะแม่มันมีคอนเสิร์ตนี้มาหนูร้องเพลงนี้ดีไหมหนูลองแกะเพลงหนูลองก็อัปเดตการใช้ชีวิตของหนูผ่านทางโซเชียลอย่าให้มันเงียบ ให้ดูว่าอ๋อตอนที่ฉันไม่ได้ออกทัวร์กับค่ายเนี่ยฉันซ้อมนะ ฉันมีเพลงนี้ฉัน cover เพลงนี้นะฉันทำเพลงนี้ก้องวายุก็ไปซื้อเพลงอัดเองด้วยซ้ำบางครั้ง นั่นแหละ เป็นต้นนะคะ มีบางช่วงน้ำอุ่นหายไปเลยจากสารระบบ1 เดือนมาแต่กลุ่มปิดก็มีทั้งที่ก็นอนอยู่ค่ายนั่นแหละ นั่นแหละ มันมีทั้งบริบทและโอกาสทุกคนต้องเข้าใจถ้าติดตามเราจริงๆรักศิลปินจริงๆต้องเคารพการตัดสินใจและต้องเฝ้ารอ ฉันไม่รู้หรอกว่าลูกฉันจะได้ออกงานวันไหนแต่พออุ้ยรู้แล้วว่าลูกจะได้ออกงานแม่ไปให้กำลังใจลูกกันลูกเราจะได้ออกงานแล้วนะ สร้างปรากฏการณ์ขึ้นมาเลยว่า บ้านเราเหนียวแน่นบ้านเราฮักลูกขนาดไหนมาหาลูกหน้าเวทีถ่ายรูปให้ผู้จัดให้ลูกค้าเขาเห็นว่าอุ้ยกระแสคนนี้ดีเด็กคนนี้เลิศเอาเด็กคนนี้มาอีกงานหน้า มันเป็นการช่วยผลักดันลูกเรานะทุกคน โอ้ยอันไม่อยากเล่าเรื่องนี้แล้วเมื่อวานเล่าเรื่องนี้ไป จนเวียนหัวเลย บอยก็มานั่งดูไลฟ์สดนะ เมื่อวานมานั่งดูคลิป ไม่รู้ว่าแม่แซมอธิบาย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะบอสว่าเป็นประมาณนี้อะไรเงี้ยเผื่อบางคนเผื่อ FC คนไหนที่ไม่เข้าใจก็จะได้เข้าใจ หยุด <laughs> หยุดหยอกแม็กกี้ด่วน ขอบคุณพี่เล็กค่ะ พี่จินตนาขอบคุณค่ะ วันที่ 4เนี่ยจะเป็นเซตเดิมนะ เซตเดิมที่ออกทัวร์นี่แหละ ทั้งหมด แต่ตอนเช้าจะมีแค่บอสยูริแล้วก็เจนนี่นะคะ มี 3 คนตอนเช้าที่จันทบุรี ตอนกลางคืนเราจะอยู่ที่ฉะเชิงเทรานะคะ <laughs> ยังไม่ตื่นเลยพี่เล็ก พี่บูน มันแซบ อยากกินแค่มันอร่อยนะ มันเป็นแม็กกี้แบบ เหยาะหรือจิ้มอ่ะ มันเป็นแม็กกี้แบบว่า นัวนัวแหมพี่กี้ ตื่นเต้นมาก ตอนนี้ FC อยากให้ถึงวันที่ 8 เร็วๆ แต่ไทยโตเกียวบอกว่า อยากขอเวลาอีกวันละประมาณ 48 ชั่วโมงได้ไหมอย่างเงี้ยเขาอยากซ้อมอยาก run เต็มที่ <laughs> ได้ค่ะ ได้ค่ะทุกคน ไม่แน่ใจว่าเบสมาไหมแต่เบสมีคิวละครนะคะ สวัสดีทุกคนเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีจากราชบุรีด้วย แมนพะวงกับหลุ่นไปกับบอร์ดกับทีมงาน มาเดี่ยวโทรมาวันละ100 สาย โทรหาบอส มาเดี่ยว100 สาย ครูตุล99 สาย ครูบิกกี้98 สาย ครูชาติ150 สาย แต่ละวันนะคะ ขอบคุณค่ะพี่ราชนี พี่สำลีพี่สำตื่นเต้นอยู่เหนือมาลัยที่เด็กๆจะได้น่ะ อันนั้นก็คือเป็นความสามารถแล้วก็เป็น ความสามัคคีกันแต่ละบ้านเนาะแล้วก็ของกำลังของแต่ละบ้านอันนั้นไม่ว่ากัน แต่ห่วงหน้าเวทีห่วง production เพราะว่าวันที่ 5 6 7เนี่ย เราจะไม่ได้ไปไหนเลย เราจะ run ม้วนต้นจบต้นจบ ใส่เสื้อผ้าแต่งหน้าทำผมขึ้นวิ่งขึ้นลงทางไหนใครอยู่ตรงไหนใครทำอะไรจำลองสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้น ใช่ ไม่เป็นไรก็คุยกับเจนนี่อยู่เจนนี่ก็เดินมาหานั่นแหละ ก็บอกเจนนี่ว่า ไม่เป็นไรเจนนี่มัน มีคนชอบเราก็มีคนไม่ชอบเรามันเป็นแค่ความเห็นต่าง ที่เขาไม่ได้คิดอย่างเดียว แต่เขาได้พิมพ์หรือเขาได้พูดออกมาเฉยๆ ช่างมันลูกแล้วก็ฟังไว้แค่นั้นเอง อันไหนโอเคแล้วเราก็ทำต่อไปอันไหนไม่โอเคเราก็ปรับปรุงแล้วก็พัฒนา ให้หนูใช้วิจารณญาณเอาเพราะหนูโตแล้วว่าอันไหนที่เหมาะสมอันไหนที่เอา เดี๋ยวหนูปรับให้อะไรอย่างเงี้ย นางนอยนิดหน่อยว่าก่อนหน้านั้นว่านางแต่งตัวโป๊หลังๆมานางแต่งตัวมิดชิดขึ้นแต่งตัวเซ็กซี่ขึ้นอันนี้ก็ยังมีเรื่องอะไรอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่แล้วมีคนมากูข่าวเรื่องอุบัติเหตุจนบอสได้ออกมาไลฟ์มาทำคลิปบอกเลย สวัสดีค่ะผู้ใหญ่บ้าน <laughs> บอสตื่นแล้วเหรอ <laughs> เห็นตื่นมาเห็นร่องรอยการกินมาม่าและกิมจิอยู่นะพากันกินมื้อดึกเด้อ <laughs> เมื่อวานเอ็นดูบอสมากทุกคนนางน่ารัก <laughs> บอสเป็นคนที่ชอบกินกิมจิมากๆนะนางพาทุกคนกินกิมจิหมดเลยแล้วจนติดกิมจิกันทั้งรถตู้อ่ะ แล้วบอสแกซื้อกิมจิมาจากเกาหลีไงเมื่อวานแกก็เลยกินกิมจิกับมาม่า บอสตื่นแล้วทุกคน <laughs> นั่นแหละเอาใจช่วยแต่วันนี้คือบอสก็จะเหนื่อยหน่อยแหละพอไปถึงมันคอนเสิร์ตมันเสร็จดึกเนาะมันเป็นโรงเหล้าแสงจันทร์ใช่ไหม เราบอสก็ต้องกลับมานอนกว่าจะได้นอนก็น่าจะตี 3ตี 4แล้วบอสต้องบิน flight เช้าสุดทุกคน เพื่อที่จะกลับไปหาลูกๆให้กำลังใจลูกไปเช็คโชว์เช็คชุดเช็คอุปกรณ์เช็คดนตรีเช็ค sound แล้วก็ต้องมาบินกลับมา flight ค่ำสุด แม่แซมกับ ทีมงานที่เหลือต้อง standby รอรับบอสเพื่อที่จะมุ่งตรงไปที่จันทบุรี เด็กๆไม่ได้ไปด้วยนะคะ ทีมงาน Art Max Chopper เจนนี่ยูริรอที่กรุงเทพนะคะ <laughs> กิมจีแซบสู่สมผักบ้านเฮาบ่ได้พะนะ <laughs> ไปแน่นอนค่ะ บอสก็แอบกินเค็มนะ <laughs> ทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ ทุกคนข้างบนกำลังอาบน้ำแล้วเพราะว่าต้องเดินทางมัน2 ชั่วโมงเนาะเข้ากรุงเทพแล้วก็ ต้องไปพบกับพี่เล็กด้วยเพราะคุยเรื่องผลิตภัณฑ์ใช่ไหม กับกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นของแบรนด์โซนะคะขอบคุณพี่เล็กด้วยนะที่ ไม่เคยทิ้งโตเกียวไปไหนเลยอยู่ตั้งแต่ยังไม่เป็นโตเกียวมิวสิกมาหาบอสบิ๊กคนแรกเลยด้วยซ้ำนะคะแล้วก็ยังอยู่จนถึงทุกวันนี้คอย support เด็ก support แม้กระทั่งเบื้องหลัง support ทุกอย่างเลยขอบคุณพี่เล็กมากๆวันนี้เรามีนัดคุยผลิตภัณฑ์กับพี่เล็กกันนะคะแล้วก็วางแผนงานที่เหลือแล้วก็มาคอนเสิร์ตนะคะยังไงช่วยกันติดตามพวกเราด้วยเดี๋ยวแม่แซมจะขออนุญาตไปเตรียมตัวก่อนนะคะเพราะว่าของเยอะเลย นี่มาให้ดูเดี๋ยวจะไม่เชื่อ เสื้อผ้าที่ fitting ต่างๆนานาอยู่นี่นะคะฝั่งนี้ก็ ซักนั่นนู่นนี่ เดี๋ยวจะขออนุญาตลงก่อน เพราะว่าจะต้อง <coughs> เดินทางเข้ากรุงเทพแล้วเด็กๆเดินทางล่วงหน้าไปแล้ว อยากไปเปิดวงมากแต่อยู่ไกลแล้วดูออนไลน์นะคะ พี่บอมบอมไม่เป็นไรเลย เชียงใหม่น่าจะเป็นพฤศจิกามั้งคะมีพฤศจิกานะ โอเค ขอบคุณทุกคนนะ ไว้เราเจอกัน เดี๋ยวมีเรื่องอะไรจะมาเมาส์มาพูดมาคุยอีก สุดท้ายนี้ก็อย่าดราม่าอะไรเกิดขึ้นก็ช่างอย่าดราม่านะคะ ก็คือรับชมโตเกียวอย่างมีความสุขสนับสนุนเด็กๆ สนับสนุนลูกๆเรานะคะกันนะคะ สนับสนุนบอสแหละ โอเค เจอกันนะคะ พี่ลูกเกด